เทวดาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า วันหนึ่งขณะที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ณเชตวันของอนาถบิณฑกะ เทวดาได้มาเข้าเฝ้าพระพุทธองค์โดยแปลงกายเป็นพราหมณ์ที่มีใบหน้าสว่างไสว สวมชุดสีขาวราวหิมะ เทวดาทูลถามปัญหาต่อพระพุทธเจ้าว่า อะไรคือดาบที่คมที่สุด อะไรคือยาพิษที่ร้ายแรงที่สุด อะไรคือไฟที่ร้ายที่สุด อะไรคือคืนที่มืดที่สุด พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า วาจาที่กล่าวด้วยความโกรธคือดาบที่คมที่สุด ความโลภคือยาพิษที่ร้ายแรงที่สุด ความปรารถนาคือไฟที่ร้ายที่สุด ความหลงผิดคือคืนที่มืดที่สุด เทวดาทูลถามว่า ใครคือผู้ที่ได้มากที่สุด ใครคือผู้ที่เสียมากที่สุด อะไรเป็นเกราะที่แข็งแกร่งที่สุด อะไรคืออาวุธที่ดีที่สุด พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า คนที่ให้คือคนที่ได้มากที่สุด คนที่เอาแต่ได้โดยไม่ตอบแทนคือคนที่เสียมากที่สุด ความอดทนคือเกราะที่แข็งแกร่งที่สุด ปัญญาคืออาวุธที่ดีที่สุด เทวดาทูลถามว่า ใครคือโจรที่อันตรายที่สุด อะไรคือทรัพย์ที่มีค่าที่สุด ใครที่สามารถที่สุดในการยึดครองไม่ว่าบนโลกหรือสวรรค์ อะไรคือขุมทรัพย์ที่ปลอดภัยที่สุด พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า ความคิดร้ายคือโจรที่อันตรายที่สุด คุณธรรมคือทรัพย์อันมีค่าที่สุด ใจคือผู้ยึดครองทุกสิ่งไม่ว่าบนโลกนี้หรือสวรรค์ อมตะนิพพานคือขุมทรัพย์ที่ปลอดภัยที่สุด เทวดาทูลถามว่า อะไรคือสิ่งที่น่ารัก อะไรคือสิ่งที่น่ารังเกียจ อะไรคือความทุกข์ทรมานที่น่ากลัวที่สุด อะไรคือความสุขที่สุด พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า ความดีคือสิ่งที่น่ารัก ความชั่วคือสิ่งที่น่ารังเกียจ มิจฉาสติคือความทุกข์ทรมานที่น่ากลัวที่สุด ความหลุดพ้นคือความสุขที่สุด เทวดาทูลถามว่า อะไรทำให้โลกพินาศ อะไรที่ทำลายมิตรภาพ อะไรคือไข้ที่ร้ายแรงที่สุด ใครคือแพทย์ที่ดีที่สุด พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า อวิชชา ความไม่รู้แจ้งทำให้โลกพินาศ ความริษยาและความเห็นแก่ตัวทำลายมิตรภาพ ความเกลียดชังคือไข้ที่ร้ายแรงที่สุด และพระพุทธเจ้าคือแพทย์ที่ดีที่สุด เทวดาจึงทูลว่า บัดนี้ข้าพเจ้ายังมีข้อสงสัยอีกข้อหนึ่งที่ต้องการคำตอบให้แจ่มแจ้ง อะไรที่ไม่ไหม้ด้วยไฟ ไม่สลายด้วยน้ำ ไม่แตกกระจายด้วยลม แต่สามารถเปลี่ยนโลกนี้ได้ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผลแห่งกรรมดี ไม่ว่าไฟ น้ำ หรือลม ก็ทำลายผลแห่งกรรมดีไม่ได้ และผลแห่งกรรมดีสามารถเปลี่ยนโลกได้ เทวดาเมื่อได้สดับดังนี้ก็เกิดปีติเป็นล้นพ้น ประนมหัตถ์น้อมลงถวายอภิวาท ต่อพระบรมศาสดา และร่างเทวดาก็หายไปจากตรงนั้น